ทำไมคลิปการกำจัดถุงใต้ตาถึงได้น่าสนใจขนาดนั้น มีคนดูรวมกว่า สิบ ล้านวิว มันมีอะไรน่าสนใจมาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของสุขภาพดีเกินล้านวิวเป็น ตอนที่สองแล้วนะครับนะ ตอนนี้เป็นเรื่องของการกำจัดถุงใต้ถุงไขมันใต้ตาภายใน ยี่สิบ นาที ปรากฏว่าเชื่อไหม คลิปพวกนี้เกินล้านวิวทั้งนั้นเลยนะ หมอเอามาจากสามคลิปนะครับ จากสามอ่า สองหมอกับหนึ่งด็อกเตอร์ <laughs> ละกันนะ เขาพูดวิธีการกำจัดถุงใต้ตา โดยใช้วิธีแบบ natural เอ่อ remedy เอ่อธรรมชาติบำบัดบ้าง หรือ home remedy คือใช้วิธีแบบพื้นๆชาวบ้านชาวบ้าน แล้วมันน่าสนใจยังไงนะครับนะ เอามาก่อนอื่นเลยเนี่ย หมอสองท่านนะครับนะ ดอกเตอร์อีริกเบิร์กเนี่ยมีคนดู หกจุดหนึ่ง ล้านวิว เขาพูดเกี่ยวกับถุงใต้ตา แต่แนวความคิดของดอกเตอร์เบิร์กเนี่ยอีริกเบิร์กเนี่ย เขาพูดว่าการที่คนเรามีถุงใต้ตาเนี่ยเป็นเพราะว่ามีปัญหาทางโรคไต <laughs> กินน้ำมากปัสสาวะไม่ออกใช่ไหมน้ำสะสมตาบวม เขาก็พูดอย่างเงี้ยบอกว่าไอ้ถุงไขมันเนี่ยที่มันบวมออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่า น้ำมันสะสมหรือกินเกลือมากๆกินเกลือมากกินน้ำตามตาบวม คุณหมออีริกเบิร์กเนี่ยเป็นน่าจะเป็น general practice นะหรือไม่ก็เป็น med นะเป็นอายุรแพทย์ แต่คุณหมออีกท่านหนึ่ง คนตามน้อยกว่า ด็อกเตอร์มิเชลชูแต่คลิปที่เขาทำเนี่ยมีคนดู หนึ่งจุดสาม ล้าน วิว คนเนี้ยเขาอธิบายได้ค่อนข้างดีเขาเป็น ophthalmologist จักษุแพทย์เขาบอกว่า ถุงไขมันใต้ตามันเกิดจาก การอ่อนแอนะของ กล้ามเนื้อรอบๆดวงตา เอาง่ายๆ กล้ามเนื้อรอบๆดวงตาหรือถุงเนี่ยมันเปรียบเสมือนผนังก็แล้วกัน หรือบางคนก็บอกว่ามันเหมือนพุงเราเนี่ยแหละ พอเราอายุมากขึ้นมันอ่อนแอลงไขมันก็เลยดันตัวออกมาอ่าซึ่งหมอเห็นด้วยนะว่าเออเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย ผิวหนังตรงเนี้ยมันอ่อนแอลงมันบางลงการสร้างคอลลาเจนน้อยลง นะ ไขมันก็ค่อยๆดันตัวออกมายิ่งถ้าสมมติว่านอนดึกขยี้ตาเป็นภูมิแพ้นะครับนะพวกเนี้ยยิ่งทำให้เกิดปัญหาเร็วขึ้นอ่ะมาดูภาพเห็นไหม เราสังเกต ถุงใต้ตาเนี่ยมันจะมีเหมือนกำแพงสีแดงๆอยู่นะ ไอเนี่ยคือผนังของถุง มันอ่อนแอลงเมื่อเราอายุมากขึ้น อายุมากแค่ไหนต้องบอกว่าโดยปกติอ่ะสี่สิบอัพขึ้นไปเนี่ยก็จะมีถุงใต้ตาแล้วล่ะ ออกมา พออายุห้าสิบมันก็อ่อนแอมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคอลลาเจนเราก็สร้างน้อยลงไขมันก็ยิ่งดันตัวออกมาเกิดเป็นถุงเกิดเป็นขอบ พอมันมีถุงมีขอบปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะบอกว่าเฮ้ยตาเราเป็นหมีแพนด้าด้วยเพราะมันจะสีคล้ำทำไมมันถึงได้สีคล้ำขึ้น เหตุผลก็คือ ผิวเราเนี่ยเป็นผิวสีเหลืองๆเนาะ เป็นคน ผิวเหลือง ผิวน้ำตาลก็ได้อะ เพราะไขมันเนี่ยมันดันตัวออกมาเห็นไหมไขมันก็สีเหลืองใช่ไหม ผิวหนังเราก็สีเหลือง เหลืองผสมเหลืองกลายเป็นน้ำตาลเข้ม ประกอบกับ เมื่อมันดันตัวออกมาแล้วเนี่ยแสงที่กระทบเนี่ย มันทำให้เกิดการเขาเรียกว่า มีมีความสูงความต่ำ ของเอ่อวัตถุที่แสงกระทบ ถูกไหมมันเลยเกิดเป็นร่องดำขึ้นเพราะมันมีเงาเกิดขึ้น อะไรนะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อน มาถึงตรงเนี้ยเขาบอกว่ามีวิธีการอะไรแบบบ้านๆบ้าง ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาถุงใต้ตาภายใน ยี่สิบ นาที วิธีแรกใช้ช้อนอ่ะช้อนมาละฮะเขาบอกใช้ช้อน ใช้ช้อนเนี่ยไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ อย่าไปแช่ช่องฟิตนะแช่เย็นธรรมดาก็พอหลังจากนั้นเนี่ยเอาทางด้าน ด้านโค้งโอ้โหเย็น วางไว้ที่ตรงถุงใต้ตาเพราะหมอเองเนี่ยอายุห้าสิบแล้วมีถุงใต้ตาทุกคนเนี่ยมีหมดแต่ยังไม่อยากผ่าตัดหรอก จริงๆหมอหาคนผ่าตัดให้ไม่ได้นะแม้หมอจะเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งก็ตาม <laughs> เนี่ยวางมาครบอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าความเย็นของมันเนี่ยจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันหดตัวพอกล้ามเนื้อมันหดตัวมันแข็งแรงขึ้นมันก็ดันตัว ถุงไขมันกลับเข้าไปใช่ไหมตรงไปตรงมานะอ่ะอีกอันหนึ่ง เขาบอกว่าใช้ถุงชานะอันนี้คนคงรู้อยู่แล้วล่ะเอาถุงชาไปแช่น้ำร้อนประมาณห้านาทีจากนั้นเอามาวางไว้รอบรอบดวงตา เออ ทำไมมันถึงได้ ทำให้ถุงไขมันหดได้ เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า ความเข้มข้นของชาในถุงเนี่ย เขาเรียกว่ามันมันมีสูงกว่าน้ำเออน้ำที่อยู่ในถุงชาเนี่ยมันมีความเข้มข้นสูงกว่า น้ำที่อยู่ในถุงไขมันที่ตาเออ ถุงไขมันที่ตาเนี่ยมันอุ้มน้ำได้นะวันไหนนอนเยอะๆเนี่ยตาปูดนึกออกใช่ไหมเอออย่างเงี้ย เขาบอกว่ามันทำให้น้ำเนี่ยมันมีการ ซึมออกมาจากตัวไขมัน ก็ทำให้ลดขนาดไขมันได้ แต่ไม่ได้ซึมออกมาข้างนอกนะ ไม่ได้ซึมออกมาข้างนอกผิวหนังนะ แต่ซึมออกจากตัวไขมัน ใช่ไหมนะ ทำให้ไขมันมีขนาดลดลง และตัวชา แต่อันนี้หมอไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ลดอาการอักเสบ ซึ่งมันไม่ make sense แต่ไอ้ถุงชาเนี่ยต้องระวัง คือด้วยความที่มันมีความร้อนอ่ะ ความเนื้อตรงนี้มันอ่อน พอไปวางมากๆมันร้อนมันเบิร์น เดี๋ยวจะเป็นแผลพุพองเอา เพราะนั้นต้องบอกว่า ถ้าให้ทำนะ ทดสอบเนี่ย ใช้ความเย็น ดีกว่านะ เซฟกว่านะ วางไว้สักยี่สิบนาที แล้วก็มาคอมเมนต์กันดูว่ามันหายไหมนะ อ้าว ต่อไป อ่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับพืชผัก <laughs> เขาบอกว่าใช้หัวมันนะ หรือใช้แตงกวาหั่น แต่ต้องแช่เย็นก่อนนะ หั่นเสร็จแล้วไปแช่เย็นก็ได้ เออ แช่เย็นก่อนแล้วก็มาวาง หลายคนคงเคยเห็นละ มาวางแปะอยู่ใต้ตา เขาบอกว่าถ้าเป็นหัวมันเนี่ย มันจะช่วยให้ผิวตรงเนี้ย สีดีขึ้น อย่างที่บอกว่ามันค้ำใช่ไหม สีมันก็จะได้ดีขึ้น แต่ถ้าถามหมออย่างที่บอกอะ ถ้ามันมันโดนความเย็นอะ กล้ามเนื้อมันหดแข็งแรงขึ้น มันหดตัว มันดันไขมันกลับเข้าไปพื้นตรงนี้มันจะเรียบ พอมันเรียบแล้วเนี่ย แสงที่ตกตกกระทบอะ มันจะเป็น เอ่อ มันจะโดนพร้อมๆกัน สีมันก็จะจางลง เข้าใจไหม มันไม่ได้นูนอยู่ สูงต่ำไม่ได้มีแสงเงาเกิดขึ้น ไอ้ตัวนี้ แตงกวาเขาบอกว่ามันใช้เขาเรียกว่านะ hydration effect เขาบอกว่ามีสารบางอย่างของตัวแตงกวาเนี่ยวางไว้นะ ช่วยแบบเดียวกันเหมือนถุงชาเลย น้ำออกมาจากตัวไขมัน ทำให้ไขมันมีขนาดเล็กลง ถุงก็เลยเล็กลง นะ อ่ะ สองอันนี้ไม่แนะนำนะ ธรรมชาติบำบัดสองอันนี้ไม่แนะนำ คือใช้เบกกิ้งโซดาพูดจริง ระวังจะตาจะบอด เดี๋ยวมันไหม้อีกนะ อีกอันนึงใช้ไข่ เอาไข่ขาวเนี่ย จิ้ม cotton bud แล้วมาตาเหนียวเหนียว มันมีโฆษณานะ เหมือนกับครีมบางยี่ห้อเนี่ยนะ เมือกของหอยทาก snail เนี่ย โอ้โห มาทาแล้วเนี่ย ถุงใต้ตาหายไป นะ พวกเนี้ยมันหายแค่ชั่วขณะหนึ่ง ชั่วขณะหนึ่ง พอมันหมดฤทธิ์นะ มันก็ออกไปแล้ว หรือว่าเราไปล้างหน้าเนี่ยมันก็ออกไปแล้ว บางคนเนี่ยเสียเงินซื้อไอ้พวกเนี้ย สี่ห้ากระปุก โอ้โห ราคาหลายหมื่นนะ อ่ะ ต่อ อ่า เกลือหิมาลายันนะแบบเดียวกันเอาผสมน้ำแล้วเขาบอกว่าเอาเกลือหิมาลายันผสมน้ำแล้วก็ใช้ผ้านะชุบน้ำที่เป็นน้ำเกลือมาวางประคบ หลักการเดียวกันออสโมซิสก็คือ เกลือมันมีความเข้มข้นความเข้มข้นอยู่สูงอยู่ข้างนอก น้ำที่อยู่ในเซลล์หรือไขมันก็ค่อยๆถูกดูดออกมานะออกนอกเซลล์ไขมันก็หดตัวลงอีกอันนึงอะโลเวล่าเจลอ่าอะโลเวล่าเจลก็เขาบอกว่ามีวิตามินวิตามินอะไรมากมายนะ ว่านหางจระเข้ แต้มไปเขาบอกว่าช่วยลดสี นะก็อย่างที่บอกหมอว่ามันไอเดียเดียวๆกันหมดแหละก็คือว่าเมื่อมันหดกลับเข้าไป เมื่อมันหดกลับเข้าไปสีมันก็จะดีขึ้น นะ อ่ะ สุดท้ายเขาบอกว่า effective สุดสำหรับพวกที่ยังไม่อยากผ่าตัดคือใช้ น้ำมัน นะน้ำมันในที่นี้ก็คือน้ำมันของวิตามิน อี ซื้อเป็นแบบเม็ดๆนะแต่ไม่ได้กินแล้วคราวนี้มาเจาะเจาะเสร็จบีบลงใน ผ้านะหรือผ้าขนหนูอะไรก็แล้วแต่บีบลงไปแล้วก็แต้ม ตรงบริเวณใต้ตาบอกว่ามัน effective สุดเลย ช่วยทุกอย่างเลยช่วยให้ถุงดูมีขนาดเล็กลงนะช่วยสีอะไรเงี้ยให้มันดูดีขึ้นนะลดสีดำนะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าใครเคยทำบ้าง ถ้าใครเคยทำก็บอกหมอนะพวกนี้บอกว่ายี่สิบนาทีหาย สำหรับหมอแน่นอนเป็นหมอผ่าตัดนะ ที่อยากจะห้ามเลยก็คืออย่าไปฉีดฟิลเลอร์ บางคนก็กลัวผ่าตัดอีกแล้วไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา การฉีดฟิลเลอร์ใต้ตามันเป็นการกลบปัญหา ถ้าฟังอย่างที่บอกตอนต้นก็คือกล้ามเนื้อรอบๆดวงตามันอ่อนแอลงใช่ไหมมันดันตัวไขมันก็เลยดันออกมา การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเป็นการฉีดพื้นที่ที่อยู่ใต้กว่านั้น นะที่ไม่ได้ดันตัวออกมาก็คือตรงส่วนที่เป็นกะโหลกศีรษะเนี่ยฉีดให้มันหนาตัวขึ้น มันจะได้ดูเรียบ นึกออกมา แต่ปัญหาเนี่ยมันยังคงอยู่ เพราะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปถุงไขมันมันก็ยังจะดันตัวออกมาก็กลายเป็นว่าเกิดร่องขึ้นมาอีก นึกออกไหมเพราะปัญหาไม่ได้ถูกกำจัด ประเด็นที่สองคือมันเป็นสารกึ่งของเหลวฟิลเลอร์ มันสามารถไหลได้ บางคนบอกว่ามันไม่ไหลหรอกหมอจริงๆมันสลายบอกไม่เชื่อ <laughs> ฉันขูดมาเยอะแล้ว <laughs> อ่ะสำหรับหมออย่างที่บอกว่าการผ่าตัดถุงใต้ตาเนี่ยใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะ นานกว่านั้น ยี่สิบ นาทีแต่หายถาวรนะนึกออกไหมหายถาวร เวลาผ่าตัดเราลงแผลด้านในก็ได้หรือด้านนอกก็ได้ แผลด้านนอกเนี่ยเลือกสำหรับคนที่ถุงใหญ่ๆหรือผิวหนังเนี่ยมันเหี่ยวย่นด้วย เราก็ตัดผิวหนังออกบางส่วนอย่าไปตัดเยอะ ตัดเยอะเดี๋ยวตาแหกนะ ส่วนด้านในเราก็เลือกสำหรับคนที่ถุงไม่ได้ใหญ่มากนะ ผิวด้านนอกไม่ได้ย่นมาก ก็เอาเฉพาะไขมันออก แล้วก็เย็บด้านในไม่ต้องปิด อ่า ไม่ ไม่ ไม่ต้องตัดไหม นะ หวังว่าสาระความรู้ดีๆครั้งนี้จะช่วยเหลือทุกคนได้นะ ในคนที่มีถุงใต้ตา สเต็ปที่หนึ่งเลย นี่แช่เย็นแล้วประคบ แล้วดูซิว่ามันหดตัวไหมนะ มันแข็ง กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นไหม ถุงไขมันหายหรือเปล่า โอเคนะครับ สวัสดีครับ